วิธีการใส่สีนะคะ ให้เรากดมาที่ layer ข้างบนเนาะเป็น layer ที่บวกไปเนาะโดยเราจะคัดลอก layer ที่2นะคะ เราถึงจะลงสีได้เนาะก็สร้างซ้ำ layer ที่2เลยค่ะ แล้วเลือกสีเลือก brush ได้เลยนะคะ วิธีการลงสีก็คือดึงสีลากมาใส่แบบนี้เลยนะคะ ก็กดไปเรื่อยๆ เติมเติมแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้ามันมีรูหรือว่ามันมีช่องโหว่นะคะ สีมันก็สามารถลงหมดทุกพื้นที่เลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูดีๆเนาะ เวลาจะเปลี่ยนสีก็กดสีตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ เลือกเป็นสีอะไรก็ได้ หรือจะเลือกเป็นแบบสีสำเร็จรูปที่เขามีให้เป็นตารางเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบสีที่เราเลือกเองในวงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จิ้มลากมันลงได้เลยค่ะ เมื่อลงสีเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการเห็นรายละเอียดเราก็แค่ขยายนะคะ แล้วก็ลงสีเพิ่มได้เนาะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะในการเลือกเฉดสีเนาะ ถ้าเราเลือกเป็นวงแบบนี้เนี่ย เราก็สามารถแบบเลือกเฉดสีได้นะคะ ว่าต้องการสีอะไรยังไงนะคะ นี้เราสามารถเลือกสีขาวในการเติมตาเติมแสงเติมเงาให้ได้นะคะ ถ้าเส้นมันไม่คมหรือว่ามันไม่ชัดก็สามารถขยายได้นะคะทำให้มันแบบชัดมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เราเลือกเป็นสีชมพูเนาะใส่ปาก แล้วก็เพิ่ม layer ขึ้นมาค่ะ เป็นการใส่สีชมพูข้างบนนะคะ มันจะได้ไม่ปนกับสีดำเนาะ แล้วก็เลือก brush เป็นแบบแปรงอ่อนๆนะคะ มันจะได้เห็นเป็นรอยปากแบบนี้เนาะ จากนั้นเมื่อใส่เสร็จนะคะ เราก็เพิ่มแสงและเงาเพิ่มไปอีกค่ะ เป็นการเพิ่ม layer ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็ใส่แสงใส่เงาเพิ่มค่ะ ส่วนไหนที่เกินมาเราก็เลือกยางลบมาลบได้นะคะ เป็นการเพิ่มมิติให้กับภาพวาดของเรานะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเนี่ย อันไหนที่มันเลยเข้ามานะคะ ก็ค่อยเอายางลบลบทีหลังได้นะคะ แต่ว่าต้องลบให้ตรงเลย layer ที่เราเลือกเนาะ อันนี้เติมสีขาวเข้าไปค่ะ เป็นการเพิ่มแสงนะคะ ถ้าเส้นมันไม่คมก็ขยายเพิ่มได้นะคะ แล้วเราจะทำพื้นหลังโดยการเลือกแปรงใหญ่ ๆ อันนี้ค่ะ เป็นการเพิ่ม layer ว่างนะคะ แล้วก็ลากออกมาข้างล่างสุดเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่ทับตัวละครนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย แบบนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อเราต้องการนำออกวิดีโอนะคะ ก็กดที่ตั้งค่ากดวิดีโอแล้วเอาออกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกวิดีโอที่เราทำไปนะคะ มันก็จะบันทึกมา 30 วินาทีนะคะ ที่เราวาดไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราก็จะได้ดูว่าเราวาดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นวิธีการเทคนิคการลงสีง่าย ๆ เลยค่ะ สามารถเอาไปทำตามดูได้นะคะ สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ค่ะ ที่สำคัญคือต้องลงมือทำแล้วก็ฝึกบ่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวก็จะชินเองค่ะ เครื่องมือต่างๆ มีลูกเล่นมากมายเลยนะคะ เราต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นพื้นฐานค่ะสำหรับคนที่อยากวาดภาพเป็นลงมือวาดเป็นครั้งแรกนะคะ